ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนู ไก่ไก่ นั่นก็คือไก่ทอดกรอบจะมีวิธีทำยังไง ให้ไก่นุ่มกรอบน่ารับประทานโดยไม่ต้องหมัก ติดตามได้เลยครับ กิ้ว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  และก็มาที่ส่วนประกอบก็จะมีปีกบนไก่นะครับ แป้งทอดกรอบ ซอสหอยนางรม น้ำปลา พริกไทยป่น นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันครับ อ่าเราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับนะเริ่มจาก ซอสหอยนางรมนะครับ นี่นะฮะ น้ำปลา นะ ไม่ต้องมากนะเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็พริกไทยป่น นะ นี่นะฮะ คลุกเคล้าก่อนเลยนะครับเพื่อนๆจ๋า คลุกเคล้าก่อนเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่จ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ ใช้ ส้อมนี่จิ้มจิ้มลงไปเลยนะฮะจิ้มจิ้มตามเนื้อลงไปเลยครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สูตรนี้นะฮะไม่ต้องหมัก ทอดได้เลยครับ นี่นะฮะ เอา นี่ จิ้มจิ้มลงไปนะครับ นะ ส่วนประกอบจะได้ซึมลงไปนะครับนี่นะครับ อ่าพอส่วนประกอบมันเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเราก็จะ เอาแป้งทอดกรอบมาโรยเลยนะ นี่นะครับ โรยเพียวๆเลยนะครับนี่นะฮะแล้วคลุกเคล้านะครับ ไม่ต้องมากนะครับเพื่อนๆจ๋าแป้งทอดกรอบนี้ไม่ต้องมากนะครับ นี่นะคลุกเคล้าเลยนะครับ กับกาบเลยครับ นี่นะจับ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 เอาโอเคนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ สูตรนี้เราจะไม่เน้นที่แป้งนะครับเราใส่แป้ง เล็กน้อยไม่ต้องมากนะครับนี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันครับ อ่าแล้วก็มาที่ กระทะร้อยปีมรดกต้นตระกูลนะครับทำอะไรก็อร่อยนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางนะครับเพื่อนๆจ๋าค่อนมาทางอ่อนนะครับเรารอให้น้ำมัน นะ มันร้อนก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าร้อนยังครับ นี่นะ โอเคนะครับ อ่าพอน้ำมันร้อนจัดเลยนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ จะไปทอดเลยนะครับ ยังไม่ต้องกลับนะครับเพื่อนๆจ๋านี่นะฮะให้ไก่มันสุกก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับต้องให้น้ำมันร้อนจัดก่อนนะครับแล้วถึงจะเอาไก่ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องกลับนะครับเพื่อนๆจ๋า นะครับ นี่นะฮะ ก็ใช้เวลาทอดน้ำมันประมาณสัก หกเจ็ด นาทีนะครับเพื่อนๆ อ่าขอย้ำนะครับเวลาทอดเนี่ย นะ เวลาใส่ไก่ลงไปครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งกลับนะครับแล้วก็ใช้ไฟ กลาง ลงมาทางด้านอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับ นี่นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ นะดูว่าไก่มันลอยตัวขึ้นมายังครับ ถ้าลอยตัวแล้วแสดงว่า นะไก่จะไม่ติดก้นกระทะนั่นเองนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะเราลองขยับดูนะครับนี่ไก่จะสุกแล้วนะฮะเหลืองกำลังดีเลยนะแล้วก็ไม่ติดกระทะนี่นะครับ ค่อยๆนั่นนะครับ ทอดอีกข้างหนึ่งครับ นี่นะ นี่นะครับ การใช้ไฟอ่อนๆทอดเนี่ยก็จะทำให้ไก่ของเราเนี่ย สุกได้ทั่วถึงนะครับ นะด้านในจะไม่แดงนะครับ โอเคครับ มาแล้วจ้ากิ้วกิ้วกิ้ว กับกาบไก่ทอดกรอบไม่ต้องหมัก ทอดได้ทันที นี่นะฮะ หอมเหลืองน่ารับประทาน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กดแชร์กดไลค์สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับกิ๊บกิ๊บไปละ เนื้อเนื้อเน้นๆหอมกุนชา